สวัสดีค่ะ พบกันในกลาง แดด <laughs> ตอนนี้บรรยากาศประมาณ 30 องศานะคะ ดูสาวๆ หนุ่มๆ บ้านกวางนะคะ ก็พากันมาเที่ยวสถานที่แห่งหนึ่ง นั่นก็คือเดี๋ยวจะหันไปให้ดู ว้าวอ่ะอยู่ไหนอะ เอาตรงนี้ในตรงนี้ มันก็จะเป็นน้ำตกนะคะ น้ำตก ซึ่งมันก็จะเป็นหัวผายอ่ะ เช่นที่เก็บน้ำอ่ะ ที่แบบว่า จะมีหมู่บ้านแถวๆนี้เขาใช้น้ำใช้ไฟอ่ะเขาก็เอาน้ำจากตรงนี้นะคะ ที่นี่ข้างบนนี้ แต่ว่าอันนี้ไม่แน่ใจน่าจะเป็นน้ำตกนะคะ โอเค จะให้ดูบรรยากาศนะคะ โอ้ เล่นไม่ได้นะคะ น่าจะอันตรายมากเลย เพราะว่ามันสูงมากเลย แก้วเนี่ยให้เดินไปตั้งแต่เมื่อกี้ไม่ไป แล้วก็จะเดินมาตอนนี้ นี่หาพื้นที่ได้แล้ว ตรงนี้มันแดดร้อนไง มันจะแบบอบอ้าวอะไรเงี้ย เราจะเข้าไปข้างในนะคะ พากันเดินแล้วค่ะพี่ พากันเดินไปหาพื้นที่แล้ว โอ้โห ตรงกักสูงเลยอะแล้วคิดว่าต่ำๆนี่ เห็นข้างบนก็ขาวๆสวยเนาะ ไปแล้วล่ะ ไปกันค่ะเดี๋ยวว่า มาไปช่วยเขา <laughs> เราไม่ช่วยเขาเลยอ๋อนี่คิดว่าขยับไปไหน ขยับมานิดเดียวเอง หาสักที่เหอะร้อน โอ้โหผิวชมพูนี่สะท้อนแสงมากเลย มันขาวเกินขาวเกิน เอาไปสิ หัวใจหลงติดลื่นอ่ะ ฮะ
เนี่ย
บรรยากาศดีมาก เราจะทอดไส้กรอก
นี่มาตั้งนี่เนาะ
ปีกไก่ที่เตรียมที่บ้านมานะคะ หลายอย่างเลย จะมีลูกชิ้น
ไหนพี่เจ้า
เอามา โอเค
แค่ผมว่านี่เป็นที่ไก่ยัง
ซื้อมาใจให้ทางอ่ะ
โอ้โหโม่ก็
เอามันที่ใส่
ถอดออกไหม
ถอดไม่ ถอดออกไม่ถอดออกไม่มันกินอ่ะ
เตะในกองกันไก่เมื่อกี้
มันอยู่ในป่าเลยเนาะ
เออสวยมากเลยอ่ะ
กล้องเต้ยทำเข้ากล้องอะไรอย่างเงี้ย
ให้กูว่าเอาไม้มันจุ่มเข้าไปจริงแล้วนะ
ใจมันน้ำมันเขาแบบมีไรนี่
ให้จุ่มให้แก
ฮะ
ตัวกูก็เนี่ยนะฮะเอานี่จุ่มให้แกนะ
กองน้ำมันมันใส่อะไรอยู่เออก่อนว่า
มึงจุ่มได้มันแบบ
น้ำมันยังไม่ร้อนเลยอีนั่ง
นี่เนาะตองออก
บรรยากาศดีมากเลยในกล้องอะ เหมือนเรามาอยู่ในป่า
อะไรอยู่
อันนี้โมเลยจึงกระทะนี่มันต่างกันนะอันนี้มันแคบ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 เนี่ย เห็นแบบสักวัน
มันมีน้ำหรือเปล่า
น้ำแข็งไหม
เออหวานน้ำแข็งมันติดอยู่ติดเลย
ให้มันร้อนก่อน
จ้างมา
ช่วยกัน
อันของป้าหน่อยอันนี้ แกะ
โอ้โหแหลกรถดีอ่ะ บรรยากาศดีเด้อ
น้ำมัน
แข็งโป๊กเลย
เขาขยะไม่กว่าทอดนั่น
เขาปล่อยให้มันใหม่กันแบบนี้
ไม่เป็นไร โอเคไปนิดนึง โอเค
ของกินของเรานะคะก็จะมีไก่อบฟางด้วยนะคะ เขาอบที่บ้านมาแต่ว่า ไม่ได้ถ่ายเลย ค่ะนี่ทอด <laughs> ของทอด ดูด้วยค่ะ ดูกระทะด้วยค่ะโอ้โห <laughs> เหมือนเด็กน่ะ อู้ ตรงเหนือนั่นแค่บรรยากาศดีอะโซ่อย่างกันเต้แล้วนะ โอเค ไม่มีใครดูเลย เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศข้างบนนั้นนะคะ ตอนนี้ก็คือเราเตรียมของอะไรเสร็จก่อน เดี๋ยวจะพา ขึ้นไปข้างบนนั้นนะคะ พี่ๆบรรยากาศ30 องศามานั่งตรงนี้มันชิลมากเลยค่ะ เย็นสบายแบบ ใจฟู <laughs> ส่วนสาวๆก็นี่ เจอคือเอากระเจหน้าไม่มันไหนอินเนี่ยแคนเนาะ ก็จะมี พี่สะใภ้ของน้องบัวแก้วค่ะบัวแก้วแล้วก็ชมพู่นะคะ น้องจังนะคะ แล้วก็จะมีผู้ชายก็คือเป็น พี่ๆในหมู่บ้านหมดเลยนะคะ ก็ จะมีพี่ชายน้องบัวแก้ว แล้วก็น้องชายของน้องบัวแก้วนะคะพี่หลงตุ้ยแล้วก็มีพี่ชายข้างๆบ้านอีก <laughs> ก็เป็นเพื่อนกันหมดนะคะ วันนี้มาเที่ยวก็คือแบบว่ามาแบบกลุ่มเพื่อนอะพี่ๆ
แม่ก่อนเน็ตไม่มีสัญญาณถ่ายเรียบร้อย
ถ่ายไว้ถ่าย
มองไงไว้
ของหวานก็ใส่น้ำดำของเขา ใส่น่ะ
เอา ไม่ใช่
มาเลยมาได้ไปกินเลย ไอ้หน่อยว่าไม่ได้
จ่ายต่างว่า
ตลาดโน้เลยผมไม่ได้หรอ
ไม่ใช่ อ๋อ
มันที่เขาละ
มา
นี่ยัง
อะไร
นี่ความหมายเป็นได้ อ๋อไม่หรอ
รู้เป็นหนูเหรอ
นี่
เก๋มาไว้เนี่ย หวานครับคุณ
ไม่แล้วไม่
หวานหยาบไม่หนัก
ใช่
แล้วลอง
สาวก็ผมไม่เจอมันอย่างเรามันอย่างนี้
สาวใบหยอกตัวแก
ไรจังที่เต็มละ
สาวใบหยอกตัวแก
ที่เป็นย้ำอย่างที่ครับเป็นเจ็บ
ไปอย่างนี้อะไรอยู่สายเนี่ย
อ่ะ ถ่ายไหมยืนดู แล้วถ่ายให้ จับมา นั่งอะนั่งเลย โอเคสาวๆจะถ่ายรูป ฮะ มุมนี้สวยแสนเนี้ย นั่งฮะนะโอ้มันก็ใจลงตก เออนั่งโมโหลงลงอะแส สวยมาก โว้ ทดสอบการน้ำจ้ะทดสอบอะไร สงกรานต์สงกรานต์ <laughs> ไม่ค่ะเอาแบบว่าเย็นๆไงแบบเย็นๆอีกหนึ่งนี้นะ <laughs> ใส่ขาเลยละเธอ ชมพู่ยังไม่เปียก เอาเสื้อยางออกก็ได้เอาเสื้อยางออกไงพร้อมเปียก <laughs> ไปไปไปอันมาล่าเราสุกแล้วมั้งไป มาล่าเขาสุกแล้ว บรรยากาศดู ถ้ามีลูกหินแล้วก็น้ำไหลแบบนี้มันแบบสงบแบบสงบไม่ใช่แบบ มันธรรมชาติมากอ่ะแบบ โล่งอกอะไรเงี้ย <laughs> นี่ค่ะสาวๆก็มาถ่ายรูปกันนะคะ เย็นมากน้ำเย็นมาก มีลูกหินเนาะก็เลยเย็น สบายเลย เราจะลงไปทางน้ำนี่แหละ มาเนอะมาเนอะ วันนี้ไม่มีคนนะคะวันก่อนยังเห็นคนมาอยู่เลย วันนี้ไม่มีคนนะคะ มีแต่เรานะคะทุกคน ว้าว อยากแช่น้ำแล้วสิ มาดิล่ะ ตีนไก่มาล่าตีนไก่มาล่าไม่ใช่ตีนไก่เอ็นไก่ เข่าไก่ เดี๋ยวเราเรียนแต่ว่าเรียนกันเนาะ กำทางเราเรียนแต่เลี้ยวให้เขากูกัดอะเข้ากับเรียน บรรยากาศเนี่ย เอ้ยรอบๆเนี่ย
มาต่อ
กลับแล้วสาวๆเป็นไงสนุกไหมวันนี้ สนุกมาก
เย่
ธรรมชาติมากเลยนะคะ ก็กลับกันแล้วนะ วันนี้ก็พามาดูธรรมชาติของเชียงตุงนะคะ ซึ่งแบบ อยากให้ลองมาสัมผัสดูนะคะ ตรงนี้คือมันเป็นสถานที่เที่ยวแห่งใหม่ ซึ่ง ไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่นะคะตอนนี้โอเค กลับแล้วค่ะสำหรับ EP นี้ขอตัวลาแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจด้วยนะคะ เส้นทางคือแบบ
โอ้ยชอบน้องใครมาหลับ
เล็กมาก